สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่บ้านดู่ลาดค่ะอำเภอทรายมูลค่ะ จังหวัดยโสธรนะคะ เป็นงานซุ้มหญ้าแคร่สองคูณสี่เมตรค่ะ หลังนี้นะคะอาจะเป็นงานประกอบที่หน้างานค่ะ ใช้ไฟในการประกอบด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีไฟนะคะ ก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้จ้าอ่าเป็นแบบกั้นพิงสามด้านนะคะ กั้นพิงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สองคูณสี่เมตรนะคะ หลังคามุงด้วยหญ้าแฝกค่ะ ซึ่งจะทนกว่าหญ้าคานะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาที่เพจนะคะ ทีมงานอุบลไผ่ศิลป์ค่ะ หรือแอดไลน์เข้าที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เจ็ด นะคะทักไลน์สอบถามแม่ค้าได้ตลอดจ้า ใกล้ๆสอบถามได้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สอบถามแม่ค้าได้ค่ะ งานสองคูณสี่เมตรนะคะ จะไม่มีเสากลางให้ดูไม่สวยนะคะ เพราะว่าทางช่างนะคะมีเทคนิคในการถักคานนะคะสองคานเลยค่ะ ในการรองพื้นนะคะทำให้พื้นไม่อ่อนไม่ยวบไม่หักแน่นอนจ้า สวยๆโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจสอบถามได้ค่ะ สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ